นี่ครับคันนี้นะครับจะเป็น เอฟ อาร์ Max Talk คอกรั้วสี่เส้นนะครับสองเส้นถอดได้ อันนี้น้องขวัญกำลังทำอะไรอยู่ครับน้องขวัญครับ เช็ครถครับ เช็ครถโอ้โหครับพรุ่งนี้เราจะไปส่งแล้วนะครับดูความเรียบร้อยนะครับ ต้องดูทุกซอกทุกมุมทุกหลืบนะครับ เพราะว่าส่งมอบไปแล้วเราจะต้องไม่มีปัญหา เสียชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไงนะจะทำคลิปเต็มๆรีวิวรถคันนี้ให้ดูนะครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้ำ Channel เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับวันนี้น้ำจะพามาดูรถ เอฟ อาร์ อาร์ Max Talk คันนี้นะครับ ต่อคอกรั้วสี่เส้นนะครับ สำหรับ Max Talk นะครับถ้าพี่ใส่มานะเออถ้าพี่แบกมาเลยนะเอา อันนี้พูดนอกบทเนาะ ก็ขึ้นได้สบายๆเลยครับ เพราะว่าแรงบิดเขามหาศาลเฟืองท้ายแบบ ใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญเกียร์ก็เป็นเกียร์ลูกใหญ่แบบเกียร์สองสี่มาเลยครับ สำหรับลูกค้าเจ้านี่นะครับ ลูกค้ามาจาก เพจนะทักคุยเพจกันมาตั้งแต่สักช่วงประมาณ เมษาพฤษภาเนี่ยแหละครับพอหลังจากได้คุยกันก็ ติดอกติดใจก็เลยได้แนะนำมาอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาส่งอีกหนึ่งคันที่สระแก้วเหมือนกันก็เป็นลูกค้าที่กำนันแมมกำนันแมม แนะนำมาให้ เส้นนี้ก็เอ่อรถใหญ่เต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง บ้านกำนันแหม่มแล้วนะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจรถบรรทุกสามารถโทรหาน้ำได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม ห้า เก้า ห้า สอง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับหรือตามไปที่เพจ Facebook แมวน้ำคนขายรถบรรทุกอีซูซุด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ำไปก่อนละครับสวัสดีครับผม